สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้มาเก็บผักหวานนะจ้าพี่น้อง มาเบิ่งอันลูกชาย ลูกชายมาไถนาจ้าพี่น้อง ก็เลยมาหาเลาะเบิ่งผักหวาน หาเก็บผักหวานจ้าพี่น้อง บ่ฮู้ว่าจะมีบ่ ป่าก็แห้งแห้ง ฝนบ่ตกพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง ต้นนี้ ผักหวานต้นนี้พี่น้อง ยอดกำลังงาม เบิ่งพี่น้อง ยอดกำลังงาม เก็บเอา เก็บเอา กำลังงามจ้ะพี่น้อง ผักหวาน มาเก็บผักหวานจ้า แล้วเบิ่งพี่น้องกำลังงาม ป่าก็แห้งเนาะจ้าพี่น้อง ป๊าด เบิ่งกอนี้ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งกอนี้กำลังงามเลย ผักหวาน ผักหวานจ้า ผักหวาน กำลังป่งเนาะจ้าพี่น้อง มันถืกฝนบางมื้อนั้น กำลังงาม พี่น้องเบิ่งต้นนี้ หาข้างโพนเนาะจ้ะ ผักหวาน เบิ่งต้นนี้ โอ้ย ต้นนี้เกินแก่ เกินแก่แล้ว แล้วก่อน พี่น้อง เกินแก่แล้วเนาะจ้ะพี่น้อง โอ้ ไฟไหม้ ไฟไหม้ แล้ว หาอ้อมโพน ส่วนมากมันจะอยู่ข้างโพน ผักหวานจะอยู่นำโพนจ้ะพี่น้อง เห็ดคือกัน โอ้ย หนามเนาะ หนามปักพี่น้อง ไปเก็บผักหวานแล้วมาพ้อดอกผักติ้วจ้าพี่น้อง ผักติ้วยังหลงเหลืออยู่เนาะ ผักหวานก็ได้ ผักติ้วก็ได้จ้า บัดที่นี่พี่น้อง พาหลานน้อยมาตากแดดแล้วเบิ่ง หลานน้อยก็มาตากแดดนำ เต็มต้นอยู่ ดอกขาวอากลากอยู่บัดที่นี่ โอ้ พี่น้อง หักเอาง่ามันเลย หักง่าใหญ่ๆ เลย
บัวมันหักบ่ได้
บ่ ปาด แล้วเบิ่งพี่น้อง เออ หักจังซั่นเลย หนูอย่าลากไปนะ ให้แม่เก็บ นี่นี่นี่ ง่านี่ งามงามพี่น้อง แล้วเบิ่งดอกผักติ้ว ไปเก็บผักหวานได้ฮอดดอกผักติ้ว ฮะ หนูเก็บได้ไหม
เก็บได้ค่ะ นี่เลย เหมือนกันนะ นี้ตกมาเยอะจังขนาดนี้
ฮะ
Let's go, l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 et's go.
ไปผักติ้วก็สิไปเก็บผักหวานต่อละจ้าพี่น้อง พาพี่น้องไปเก็บผักหวานอีกแล้วเด้อจ้า มันไฟไหม้เนาะจ้าพี่น้อง แล้วเบิ่ง กำลังงาม ผักหวานจ้า ผักหวาน แหนงหน่อไม้กำลังป่งจ้าพี่น้อง เพิ่นเผา เพิ่นเผาป่า ต้องแหนงหน่อไม้กำลังป่ง มันก็บ่ค่อยมีเนาะจ้ะพี่น้อง ป่ามันบ่ใหญ่ ป่ามันน้อยๆหนึ่ง ก็เลยบ่ค่อยมี คนก็เก็บดู คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ